กิจกรรมสวนมนตความเพียรครั้งที่87วันที่26กรกฎาคม2568วันนี้วันที่26กรกฎาคมา2568เป็นวันที่87 ข้าพเจ้านยะที่คลสมดิตขอถวายเสียงสดสาเทายาประสุตธาประดิฐละมณ์ต,ต่างๆถวายเป็นผู้ทธบ,บูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแนภูมูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจรงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อให้อคาราปยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องโดยเทินหนึ่งบทการพารัตน์ไตอร่างสมาสุโทโภพขวารผู้ทางขวานตัางๆเพื่อเทมิสสวาขาโตพระเขาวตาธโมธามังนัมซามิ ปฏิปันโนพระข้าตว์โตชาวกะสร้างโคสร้างคัง,งนามาณสองบทบูชาพ,าพาาาระพิรียพิรักอรังสมาสัมพุโทโธสุจิรังปริฎิพุโตคุณิหิตารามนโนธานิตปารามิหิจาริสติกวาชีวังอาหารพุทธังธรรมังสังฆังรราสารนาคโตผูเชีมีรัตนาตยังธรรมังจารามิโสธีนาสามบทสดชุม่มเทวดาสมันตาจักการวาเลาสุอตาาาัตตะคาชันตูเทวดาสัตตมามุนีราชสัต สุนันโตสักข้ามคขคาถังสักเเคกามีจารุเปคิริเสขาละตาเลจัตตาลิเเควิมาเนทิเประเถจักามีตารุวะนะคาหเนเเคหาวัตุไมหิเเคเตอุมาจายันตุเทวาชลาถาราวิสเมยะขะคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยมูนิวราวาจานังสารโวมิสุนันโตธรรมะสวรรค์กะโรอิยามพาราตาธรรมะสวรรค์กะโรอิยามพาราตาธรรมะสวรรค์กะโรอิยามพาราตา สี่บทสวดปุพพะราคานามังการณ์มรตสาปข่ะววัตตัวราตัวสมมาสมุทัสสารมตตสาะข่าววัตตัวราตโตสมมาสมุทัสสาห้าบทสวดไตรสารน Hugo, ักธระมนุปปฐานพุทธาสารนังขจามิธรรมาสุปปัฏฐามิสังฆารสารนังขจามิตุติยปีพุทธาสารนังขจามิุติยปีธรรมานิปปัฏฐาีสังฆังสารนังขจามิตติียปีพุทธาสารนังขจามิตติียปีธรรมานุปตัฏยปนสังคัรสารนังขจามิ ออกบนสดสัจจคิริยาคถาหนที่เมสรางอัญญพุทโธเมสรางวังเอเตนะสัจจวัชนาสุทิเมืองตุสปทานหนาทิเมสรางอัญญธรรมโมเมสรางวังเอเตนะสัจจวัชนาสุทิเมืองตุสปทานหนาทิเมสรางอัญญสังโฆเมสรางวังเอเตนะสัจจวัชนาสุทิเมืองตุสปทาน เจ็ดบทสวดติรัตนปาณามคาถาพุททางมัณฑมรัตนภูตาสาริรชิตตังธรรมังฑเมรัตนภูตาวิสุทธิสารังสังฆมีรัตนภูตตาสกศีลาทิเตงนิรัตนังรัตนายวหังสัมมาสโมสริตตวัตถุอิเสสาูตังอโยยยุยตคกณะโย คาวสารปะวัตตังอสมิธยานิปิตตาเทวะยถาติทานเทเอกลางวินาศตาชิตตาเรสสามาสามพาะวนาศแลวเกจักกะทาจิตจัจเจรจักปะตุภูตังคามเบรยานะวิสยังอติทุราสารัมียุงหิงปันทิตาชเนหิวิชนญารูปังโลกมิหิเกหิจิกะราจุพาระภะนิยังเกสัญจิสุทูวิหิตังปุรากายาตายานามิหิเยวะชนะตายาสุวิสุตตภิณุสมุปปัสสะตังมนัสิสุปัสขะปัสสาทานาปุญญัติ กณเนะสาวุตมะปุญญภูมังทุกขาปโมชนะมุขาสารนักตานังบูชาระเหสุวะประังปารมังอภิปุชนีย,ยังนิพพานะสาชัชกิริยายุปสัสสนิสัยาทังสัมมากิเลสม,มารัสวรรคสิทธิยาจาสารุหิอัตตะกุสเลอุปเสวนิยังปานิหิจาปิสารน,านังขามณีาาามายะเมวะตัสสะไม่ตังติรัตนาสารนังคตักะ ลัตตตินะทีวังคณะเน,นสุทธิสมะสมานาผูเชมา่จาญิสาสตังสุปัสสนาจิตตาตถาลุปาริจาริยาสถาราตาจาปุญเญาณตาถาสุกัดเตนะสุขีภวิมุเตเชนะตาสัสสะจาสหาิสุวะทีหโตโยเจทะธรรมะวินาัยยามเหตุอมานาปุโตโลกุตตระภิสมัยโยนิยโตสุโกชฌังตัสโสปาริสยะจายายะอายามปีหโตวัฏุตเยป,ปริจิตโตสุปัสสาทากาโร 8นะมังกรัสิทธิคาถาโยจาุมาโมหะปาราประกัศโสมมังวะพุทโธสุขโตวิพุโตมารัสสาปาสาวิริโมจายันโตมาเปสีเคมังเชนักต่างวินัยยังพุทธังวรังตังเสรสานามัมิโลกาสานาถจาวิเดียปันจตเตชัสสติเชียสิทธิหตุสัพพตรายะจาวินาสเมตุสัตถธรรมโมทัชโยวิยะตัสสะสัตุทัศเสสีโลกัสสวิสุธิมะขังวิจาริโกธรรมัตถานะค่ะ คาริสาตวัโมสัติการุตุจินโนธรรมังวรังตังสีรธาสานามามิโมหะปาทาลังอุปสรรตทะังตเตจัสสัสเตชยะสิทธิโหตุสพันตรายาจาวินาชเเมนตุสะธรรมาเสนาสุปตานุโกโยโลกะสากาปุตตังกิเลสัสเชตาสัตโตสายันตินิโกโชกโจะสวาคาตธรรมังวิธิตังกโรติสังฆวรังตังเสระสานามามิพุทธานุพุทธังสุสมาสีละทิธิงตเตจัสสัสเตชยะสิทธิโหตุสพันตรายาจาวินาชเเมนตุ กจ้าบทสวดนโมการะอะถากะขานะโมอรันโตสมาสัมมุทัสสเมเฮสิโนนะโมอุตมะธรรมะสัตสวาคางทศเสวะเตนิฐานะโมมหาสัมพัสสปิวิสุทธะสศระทิทิโนนะโมโอมาญตายารัตถสารัตนายาสสารุการนะโมโอมากาติตัสสัสสัสวัฏฏุตายสปินะโมการะปะภาเวนะมิฆะชายตุปปาทานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิของถุสภทานะโมการะสาเตชินะวิธีไมหิโหมิเตเชวัน สิบโทส่วนมหาสมัยสูตรเอวามีสูตรต่างอีกการสมัย,ยังพระควาสักเกสูวิหาราติกาปีละวัตนุลสมีมหาวันีมหาตาพิาภูสักยนัสติปัจจามติพิพภูศรีตหิสะเพวารานติ ทสศนิจารลงกาธาตุเหตุเทวตาเยปุญเยนะสานิปฏิตาออติภักวันตังทัสนายะพิโคสังพัจาราโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตาธาหงียังโคภัวาสเกสุวิหารติกะปินะปุจุตุมิมหาวันีมหาตาพิโคสเกนะสติมปจมเตหิตพิโคสเกณะสเกณะวารานเตหิตทัศนิจารลงกาธาตุเหตุเทวตาเยปุญเยนะสานิปฏิตาออติภักวันตังทัสนายะพิโคสังพัจายานุนนะมยาปิเยนะภกขวา เตนุปัสสาตเมยามะอุปัสสังกมิตตวาภระวัโตสันิเกปะจิกาคาถาวาสยามติอรรถตรเทวตาสยาถาตินามะอาละวาดุริโสสมิชิตังวาภาหังภาษาเรยะภาษาริตังวาภาหังสมิเชยะเอวะเมวะโสตวาเสสุเทเวสุอัตตะหิตาพระขวะโตวะระโตปะตโตระหะโสอรรโตรเตวตาเทวตาพระวันตาอภิวาเทตวาเอกะวันตังอะนะสุเอกะ มันตาทิตาโผเอกาเทวตาพระโคตโตสติเกมังคตาอาปาสิมหาสมมาโยปนวัตสมุเทวกายะสมาคตาอคตังหายมังธรรมสมัยังคัตทิฏายวะอปาราชิตาสังกติอราโคปาราเทวตาพระโคตโตสติเกมังคตาอาปาสิตัตตระพิโคสมาทาหังสุจิตังอัตโนอุชุกรรมะกัสุสาระเทวะเนตานิใหเหตตาวะยินาเยตวิญญานิรักขันติปัติตาติอราโคปาราเทวตาพระโคตโตสติเกมังคตาอาปาสิสเจตตาวะ คีหลังเฉตตวาปาริคันิทัคีหลังโอหาจามะเมชาเตจารติสทาวิมาลาจักุูมาตาสุธันตาสุสุนักติอาระโคปาราเทวตตาภะคัปโตสติเกมังคารามาสิเยกิจจุพุทธังสารนังคาตาเสนาเตคมิสันเตียปายภูมิปหายยะมนุสังเทหังเทวะกายาปิริปุเรนสติเตีอาระโคภะคัปวะพิภุอามาเจสีเย คุณเยนะพิฆเวยทัสสะโุโลกาธาสุสูเทวตาสานิปฏิตาหติตถาคตังอาสนายะพิคุสังกัญจะเยปิเตพิฆเบยเหตุสงอันติธรมะทานังอาทั้งตัสมมาสุพุทธาเตสัปปีพระขวันตานังเอตัปตะมาเยวะเทวตาสานิปฏิตาเหตุสุเศยยาธาปิไมหังเอตตัลหิเอปิเตพิฆเวพระวิสัติอนาคตนธรรมะทานังอร่างตัสมมาสุพุทธาเตสัปปีพระขวันตานังเอตตัปตะมาเยวะเทวตาสานิปฏิตาพระวิสัติเศยยาธาปิไมหังเอตตัลหิอาจิคิ ว่กายานังนามานิกิตติยสัมมิพิฆเวเขว่กายานังนามานิเทสิสัมมิพิฆเวเทววกายานังนามานิเตตังโสนาถาสาธุการมานาสีกัโรธาปาสิสสัมมิติเอวามันติติโูเวิภูโภคขบัตโตปัจจศุสุขขาวะติตัฏฐโมจฉะ สสโลกามนุษย์กัามิยธรรมภมาตาธาสิตาเยสิตาคิริขพะรังปะหิตตาสมาหิตาปุรุสีหวัสารีนาโลมะหังสาริสัรพุโนโอทาัาตามาภาษาสุทาวิปัสสันนัมนาเวลาพิญโยปัสสตียัาาตยตาวาวันิกขปิละวาาัฒเวนตตูมตายิสัหาสาวะเกสาาุไสเระเตีเทวะขยามิกัรตาเตวิชานาราภิขบูตจะอัตตปะมัก,กรุงสุตตวาพุทธศาสนา์สสน์เศรษฐัมปตุระหุยานาอมนุษย์ ศาสนาอัเกสตังมทาภูสหสสอตรสตกสหสาสนะอมานุสานะมทักสอเกนตมัทสาสภาโราจัสภาิญญาบ่าวกิจมานจะกมตตัวมจิสตามเกรนรตเทวกยาพิกันตเตวิชาทาพิขบตจะ เยโวหังกิตตะยิสามิคือได้เห็นอนุภูมิสุสัตตะสหัสสาวยขาภูมากับปีละพัทธายทิมาตุชิติมัโตวมนังโตยัสสินโนมัทธรรมนาปิกามูพิภูนาสัมติงมณังชาสหัสสาเห็มะวมัตายขานังตัตะวันยนรทิมาตุชิติมัโตวมนังโตยัสสีนโงมัทธรรมนาปิกามูพิภูนาสัมติงมณัง ตาคิดาติสาหสายาขานับตะวนิยที่มันโตชุติมันโตวันั้ยักษศสิโนวัฒมนารพิกมุกิพนาสติงนาดังอิเจเตโสราชสาหัสสายยาขายนะคตะวนินที่มันโตชุติมันโตวันนันโตยักษศสิโนวัฒมนาพิกมุกิพนาสตติงนะดัง เวสามิตาประจักสตายยขานานาตาวันโนยที่มันโตชุดถึงโตมณั้น,ต,นตัวยาสัตสิโนมโหธรรมดาเิ็นกุมภ์เป็นคนอังสมิติมวารณกุมพิโรราชกาิโกเวปุระสานิเวสนาวิญโยนางสตสัสหัสสังยาขานาปายรูปปาสติคุมพิโรราชกาาโกสกวะาคาสมิติมวานรณกุริมัญจาที่สังราชาทัตตร,รโทมาสาสติคคนธาปานา,าอิปติมหาราชยัสสิโจโ บุตรปิตัสสาพโมอินทานามามหาภยทิมาโตจุติมัตตววนัมโตยัสสินโนมวรฒมนานกมุพิฆวรรณสัมติงวันังทักขินาจาริสังราชาวิรูระโหตปัสสะสติกุมพานาธารอธิปติมหาราชายัสสัโสบุตรปิตัสสาพโมอินทานามามหาภัยทิมาโตจุติมัตตววนัมโตยัสสินโนมวรฒมนานกมุพิฆวรรณสัมติงวันังปชิมันจาริสังราชาวิรูปขโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสัสโส ภุตตาปิตัสสาวโวอินทนนามาหัาปรภยที่มาตชีติมันโตวานัมโตยัสสินโนมวัฒนานกมูพคอนาสัมติงวานังอุตตรานจาติสาราชาคุเมโรตัดภาษาสติยขานาที่เปติมหาราชายัสสอุตตปิตัสสาวะโวอินทนามาหัปพ์ยที่มาตชีติมันโตวานัมโตยัสสินโนมวัฒนาพิกมูพิฆคอนาสัมติงวานังกริมาทิ่ังท่าตาลโดทักินเนนะวิรุดะกุกชิเวนาวิรุปโกคุเมโร ตรังทิสังจตตาโธเตมหาราชาสมัตตาจตุโรทิสาทัธรมมนาทัศวณิกรปิรัตวัธวีเตสามายาวิโรทาสาภุวจานิกาสธามายากุเรนทุเวเรนทุยปุจาวิรุตโตสหจัตตารโธการมสิทโธจากินุปัตถุที่มาดูจัปนารโธปัมมัโยจะเทวสุตโตสุตโตจะมาตาติจิตาเสโนจะขันธะโปนาโรตัชาเสนโโป อาคูปัจจสิโคเจวติมพารุสุริยวัชสายเตจัญเยจาราชนนคณาภาราชัทิภิกมนาภิกขมุภินาตจวนานังอาคูนมาษานาคะเวสาสหัสกะากามรัสตราคูปยาคาสาญาติภิกามนาทัรธาจะอาคูกายยาจิโนเอ เส usted, mm. ียงจริงว่านังเยนะคาราเชสหาสาหารังสิติพาทิชาเป็กวิสุทธาจักขูเวหายาสาเตวะนามชัปตาจิตราสุปนาอิเตเตสานามะอัพพยัญจธานาคาราชานามสีสปานตโตเขมมะมังกาสิพุทโธสนะแห่งนิวใจนิอุปวะวะหะยันตานะคะสุปนาสาระนันมะกลางสุพุทธังชิตาวะเชราหัดเถนะสมุกทางอสุราชิตาภัตตโรวัสสะเสตีที่มันโตยัสสิโนกัละกัญชามหาจุกิสมะ อสุราธารมะนับเวาเสาเวปัจิติสุติติจักปาราโทนาบุจีสะสัตันจักผลิตตานางังสเปเมโรจานามังกาสานายอหิตตะวาปริเสนงังระหุพธาภุปปาขม,ม,ม,มุงสามาโยธานิพันเตตีหูนางสมุติวานังอาภูจาตเทวาปฏิวิจัติชโชวยายโยตถาคขม,มุงวารุณาวารุณาเทวาสงฆ์จาตยะสัสาสาสสหเมตตาการดุนังยกายิกาส อาภูเทวายะสัศสิโนทัสเตหะสากายาสเปรนตะวันเนศน์ทีมาถึงจุดที่มันโตนะตัวเนศศิโนมาทำนาพิกมุพิกุนังสัมติวะนังเวทุจารเทวาสายริจารสมาจักภูเบยามาจารทัศโสภณิสาเทวาจานามาภูุรักิตาสุริยะโสภณิสาเทวาสุริยะมาภูุรักิตานะขัตตานิุรักิตวาอาภูมัทวาราหะกาวาสุนันวาสโมเสโทสังโฆปะฆะพุตินทัตโตทัศเตหะสากายา สเพนัน an ัตว ah bon bon ันหน่ยที่มันถูกชติมวัโตนะมันโตอางสัจสิโนโมทัมนาพิกามูพิคโกนาสติวันนั่งอาภูสาภูเทวาชาลามะคีสิขาหรือว่าอาทิตกาจะโรชาจจะอุมาปุกพะมิพาสิโนวรุณาสะธรมาจะอจุตตาจะอนนชกาสโณยารุจิดาภูอาคูวสวะเนสิโนฮเสเตหัสากายาสเพนนตวันโนที่มันโตชุติมันตมันโตอย่าสสินมโมทัมนาพิกามูพิคนาสติวันนั้ง สมานามหาสมานามารุสานมารุสุตตมายทิฏฐาปุตุสิกาภูมินโมปุตุสิกาทาภูอารโยเทวาเยจารหิสตตาสินมุปาลคามหากราลคาอาภูเทวายัสสิโนมพระเศตรหัสากายาสเพนัตตตวนิโนที่มันตชุติมันโตมันโตนิโสสิโนมุโมทมนาภิกขมมคือคนอสุดจริงว่านางสุการกรมมหาเอตุลาอาคูเอสเวคานาสาสหโหตาตาคายะหาพระโมคขาภูเทวะวิจขณาสราบตาหาราคาจา ิสกายัสสัิโนท่านะยังอาคาปัจจุโนโยทิ่สาอภิวัสติอสตีทะสาขกายาสเรนัตตะวันโนอิทิมาตุสุทิติมโตวะนัมโดยัสสัิโนโมทามนาภิกษุโิคุณาสังวิงติงวันังเขนิยาตุสิตายามังการาจจะยาสัสสิโนสัพพิถกาลามาเสถาชนตินามาจาสวาลิมานะเกติโลอาคุอัราคุปะรานิมินตาอสตีทะสาขกายาสเพนัตตะวันโนอิทิมาตุสุทิติมโตวะนัมโดยัสสัิโนโมทามนาภิกษุโิคุณาจังวิงติณวันัง สัจเเตเทวานิกายาสเพนะตัมวันโนนามันวะเยนะขันฉุงเยจันเยสัจทิสาสสาวุะชาติมักีระโอคาตินามนาสวังทักเข็มโอคาตารังนาคันจันธรวะอสิตาติตันสุพรมมาปรมัตโตจากุตัยจิมาตูศาสจะนังกุมารโอติโสจะโสปคาสติ่งวะนังสหัสสะพรามาโลกานังมหาพรมาพิเตธาติปปะปโนชิติมันโตพิสมากายโยอาส เกษตรนายสราคูปเจกะบวัสวติโนเตสัญจมาชตโออาคาห์ตโตปริวารโตเตจัตสเพพกันเตสินเทเทเบสพรามเกมารักเสนาพิกามิปัสกันนาหัสามัรถยังเอธาคณะสถาพธาลาลาเกนะัพธาวัตุโสมันตาปริวาเดธาโมโมมุเชธาโคจินังอิติตาหามาเซโนกันนาหัเสนาเปนไซปานินาตาละมหาจารสัง กัตนาวะเพรามังยะถาปามุสโกเมโขทะยาญโตสมิชุโกตหาโสปจุธาวติสกุโุอาสยังวเสิตันจัสภาอภินยัยบพักขิตตวานาจมุมมันตโตมัตยิสธาสาวกเกศเสนรักเกมาลเสนาภิกตตาเตวิชานาคภูเตจอาตประมังกรุงสุตบวาพุทธศาสศาสนาวีตาราเคหิปะกามุงในสังรมังกีเฉยยุสเบสเพวิเชตตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนวังทันติสหาปุตตหิสาวกกาเตชเชนสุตาติ วันศุกร์มังคลาศุตตาเสวนาจับพาลานังปันิตาณจารเสวนาผู้ชาจับผู้ชนียานังเอตมังคารุตตมังปฏิรูปะเทสวาโสจารุเพจารกตะปุญญาตาอัตตาสัมปะนิทิจายเอตมังคารุตตมังอาหุสัจจจารสิปัญจามินนยุจารสุสิโตสุภาสิตาจายาวาจารเอตมังคารุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตาลาสักขาลาโงอนาคุลาจกรรมตายเอตมังคารุตตมังทานจารธรรมจาริยานจารยากะ Kak taka nan cak sangkamu Anawa shani kamani Etama kamut taman Tala tibi ro tiba kama chakana casonya mu apaman ro cak Tame suu Etama kamut taman Kara bona cak niva to cak santur hi cak Etama Kanti cak sowat cak sata Samana nan cak tasanang kare สักชัยตัมมังคารุตตมังตโปจฌพราหมาจริยานจาริยสัจจานัสสานังนิพพานสันสิกิริยจาริตัมมังคารุตตมังขุทัสสารุกะทเมหิจิตตังนัตยัสสะนากรรมปติอสงการมือที่ช่างเขมอตัมมังคารุตตมังเอตตาเอตตาชิสานิกตะวานะสภะธรปะมาราชิตาสภะราสวิีขจันติตัณเตสังมัครุตตมมังติสิบองมทัสรสนปริจยังกินชีวิตังอิราวะมืรังวาสเกณฑ์สวายัง รัตตะลามปณิตังนะโนสมังอาจิตถาคตเอเตนะอิทัมปี ala. bon. พุเทรัตตะลามปณิตังอิเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุพยังเวราคังอามาตังปณิตังยะทัชค่าสังกัยายสังยาโมนีสมาหิตโตนาเตนะธามเณนะสมาธิกินจีอิทัมปีธามเณรัตตะลามปณิตังอิเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุยังพุทธเสรโฐปริวันณิสุจิงสมาธิมานันตาริกัญจามาหุก สมาธินาเตนะสมุระวิชติธัมปีธเมรัตนาปฏินตังเอเทนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยลุขัลลาอัตตาสตังปัสสาจัตตาริเอตานิยุคาลิโหติเตทักเคนญาสุขะปัสสะสาวกาเอเตสุธินานทิภาพมหาภราณิธิธัมปีสังเครัตนาปฏินตังเอเทนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปายุตตานมณสานทานละทานละเห็นะน at ิการมิโนโคตมาสัสรามิเตปฏิปตะมัตตามิคะ อาถาภูธานิพุตินุชามานาอิทัมปิสเครัตระมณีตังอิเตนะสเจนะสุวัติงตุขีนังปูรานังนวังนาจิสัมภวังวิรัตตาจิตตายติเกพาพิสมิงเตขีนะพิชาวิรุรหิชนะนิพันติทีรายะถาเนยไปทิโกอิทัมปิสเครัตระมณีตังอิเตนะสเจนะสุวัติงตุข์สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค์อัตตาหาเวชิตังสยโยยาจายังอิตตาราปชาอัตต อัตตาทัตัสสะโพสัจสะนิจังสัญญาตปัจจาริโนเนวะเฮโวนะคะนะโพนะมาโรสสะโรมุนาชิตังอภาชิตังกายเยดาตถาลุปัสสะชันตุโนุศิบีปัสสอเกสาพุทตสุลภาสิตามิทังเตนะขปตาชานตาปัสตารัตนตาสมาสัมพุทเทนะเอราตุมิตุมเหมาอนุสสะเวนะมาปรมะปรายะมาอิติกิรายะมาปิตะสัมปทานินะมาตักกาหิตุมานายะคะเหนะมาการัพ อริวิกตกเกนามาธิตินิชานักขติยมาขัปปารูปตายมาสมานนคารุยาตุมอัตนาวัชานยถาอเมธรรมาคุสลายอมธรรมาสมาชายมธรรมาินยูคาราิตายมธรรมาสมตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสมัตตัติอะถาตุมเหวัชัยเหยยายาตุมเหอัตนาวัชานยถาอเมธรรมาคุสลายมธรรมาอนาปชัยเมธรรมาินยูปัสสาอเมธรรมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสวัตตันติยาตุมิเหอุปัสวัชชะ วิหารยะธาติสิบห้ามาส่วนอุปนิอยะส่วนปางิยติชีวิตตามมาปามายงฉรุปนิตตสารสันติตานาเอตังพยังามบาระเดป็คามาโนปุญญานิกายยิรธาสุขหาวะานิอุปนิยติชีวิตตามมาปามายังฉรุปนิตตสารสันติตานาเอตังพยังามบาระเดป็คามาโนโลกามิสังภาชัยเหตสันติเปโขโยนะสังยามุวาจายะอุดะเจตัสสะตัตตัสสะเปตัสสะสุขายาโมติ ยังชีวามโนปกาโงติภูนยังธรรมโมหเวรคติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขะมาวะหิตนิสานิสังโสธรรมีสุจินเนนทักนัทุคติฆะฉันติธรรมจารีสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายาปัสสติอนารินพินทิทุเพสัมะโพสุติยาสัพเพสังขารานิจติยะถาปัญญายาปัสสติอนารินพินทิทุเพสัมะโพสุติยา สเภสธรรมาอนัตติยะา,าปัญญายาปสติอฐานิพาติทุเสสามัคคูวิุติยา1สิบหสวปัากาชาดกอากัณาการานในมิเกตุตติยังอหุงติกายกเมตตาัญญาญาเมตตาทาวิตังคณะเหยนัปาักกาาหุงเวสารนังยังติปภาตานิวาน,านิจาอารา มรุขะเจตายานิมนุษย์พยาตจิตตาในต่างโหตาราังเขมังในต่งสาราลัมตะมะในตังสารังมกมะสะพารุขขาปุจจติโยจากพุทธันจาธรรมันจาสังอจจาสาราลังคตจตาริอาดิยาสัจจานิสัมะปัญญายาปัสสติทุกขังทุกขสสะมุปาทังทุกขสสัจัาติกามังอริยะจะอถาคิกังทุกขูปกสามมะฆามินังเอตังโหตารังเขมัอตังสารังมุตมะัอตังสารามังคามะสะพารุขขะปุจจติ สิบเจ็ดประสวดพัฒเการัตคาถาอาติตังนานะวาคาัมเยะนภปติกะเหนะาคาทาังบุคคลไม่ควรคำนหนังสิ่งทีุ่่สิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาถาติดตามไปเห็นนั้นตามอัปตาันจารนาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นไปอไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นเป็น,ปนอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจายโยธรรมังตถาตถาวิปัสสิติสังหิรังสังุปังต,ตังาานิทานมนุปะรุไนเย,ย แจ้งทำอจจุบันไม่นอนเหีไหมก่อนใครในทำา่านนั้นได้มุคลน,นั้นถึกจะิดธน,นั้นหนึงนึให้ปลูกผมเถิดอาเชีวะกิจจะมาตาปังโคเญญาณวะราลาุเวพึงือความเพียรเสียในวันนี้แต่ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะฮิโนโวสักคารัเนเตนะมหาเสในนะมัจจนนาเพราะว่าความผัเพียนกับมัจจุราชผู้มีเสนอาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายใอบางวิหาริมาตาปิงอหวรัตตะมาตานทิตังตังเวพระเดรัโตติสันตออจิขเตมุนิติ ค่ะผู้นิม่มผู้สงบยอง่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกี่ยวกันทางกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีราตินจะเดินดลบก,การาชนีแล18บทสวดพิณน,นะฮะปัจจักเวกขนะปะหะชารธารรมโมมหิสารังอนาติโตเรามีความแก่ไปธรรมดาจะล่งหมดความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมหิพยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้ไปธรรมดาจะล่งหมดความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มารณะธรรมูมหิมารณะหลานะตพิโตดำมีความตายเป็นธรรมดาจะาลูกคนความตายเป็นไม่ได้สะเพหิเมินปิเยหิมนาเพหินานาภาบูมินาภาบูมเราจะไล่เมตเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัคภาคจากของรักของจารณใจทั้งหลายทั้งปวงกามัสโกมหิกามาธายาโทกามโยนิ ي กามาพัดุกามาปฏิสารนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแรงเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกฤษสามิกัยานังวาปาปังวาสัตตสะทายาโทภวิสามิ เราทําการอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปในวังอามเถหียอภินหารปาเจจะเว,เวกากิจกับพังเราทั้งหลายคนวิจารณาอย่างดิ้นชุกุนเธอสิบเก้าวสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจานิทุกขาพญปัตตาจานิพยญาสงกปัตตาจานิสงกอดตูสเพยปิปานิโนเอตาปตาจามิสัพพตาปุญญาสัพพะทางสเพเทวานุโมทันทุสัพย สัมปติสิทธิยาทานังธาตุนตุสาทายะเศลักรักขตุสัพพาธาภาวนาเพรตตาโอโจข้าฉันตุเทวตาค้าตาสะเพพุทธาพระลัตตาเปจแกนัญจายังพระรามราตานัญจัดเตเชนะสัพพะกาปานามิตตสัพพสอยี่สิบบุสวดเทวตาปฏิทนาคาถาห้ธรรมยังปฏิทนาคาถาโยภานามาเสยยาเทวตาสันติวิหารวาเสนีทุเบคเรพุทธิคาเรตังหิงตังหิตาธรรมะ ฐานเน้นนาวันตุกุชิตาสโสดถึงกโรนะเตเทาวิหารามัฏฐเดชเทตาจา,ามัชฌาน,นะมังกายจัพพิขโุสารามิกาธานะปฏิอุปัสสกาคามาจายเทสานิคามาจายสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภาวันตุเตชราภูชาเยปิจกักอาฏะสัมภะสังเสทชาตาอา,า,าระโวปปาติกานิยาในกนารธรรมวารปาปติจเตสสะเพปิทุขกขสสะกโรรตุสังขยังจะธาตุจิรังสตัง ธรรมวัฒนาจัปปุคลาสังโฆขตุสมาโควะอัฏายาจายาจัอัาเหระคตุสะธรมูสเภปิธรรมะเจนิโงผู้ิสาปกับภูณียะมัตถามีอริยบะเวทิเตมิสุเบตวสวดสภาพปฏิทนาคาถาหัตถมัญญปฎิทนาคาถาโยปนามาเสบุญญาสีทานิกระตาสายานัญญาสิกตานิเมเตสันจารพคิโนของตูตุสตานันตาปัมานาคาเยปิยาคุณวันตาจัต มหาบาตาปิตาทายโยทิฐามีจาปายาทิธาวาอเยมชัตตาเวริโนสตตาติทัติโรกาสันเตภูม,มาจัตุโยนิกาปเจกัจัตุโอการาสังสาริตตาข่าวาวัเวยาตังยีปฏิทานามีอนุโมทันตุเตสยังเยจิมันนาปชาน,านันติเทวาเตสังนิมเมทะยุงมายะทินานะปุญญาณ์อนุโมทนาเหตุตัวนาสเพสัตตาสธาของตัวไออาเวราสุขาชีวิโนเขมะปะทานจัปปะโนตุ เศรษฐศาสตร์ชีสิตเศรษฐศาสตร์สุขภาพกษาตทางหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนในบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในแบบนี้แต่เห็นบุญท้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชวยเราใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมานาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือมหรือแม้ไม่ได้เห็น ในสัตว์ทางหลอื่นที่เป็นกลางในมีเวรกัรมต้องอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดตสีมีขัน5่าหยขันหนึ่งลายขันสีท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วเพราะสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดเพราะสัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพหลายจึงเชื่อกนสัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทางหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วเพราะสัตว์ท้งปวงจงย่งมมีเวรยู่เป็นสุขเสมอเถิดในจงลืมทายอกษมเถิดขอความรังสันนตงสัว์เเเหล่า้จจร็อ ด้วยนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตายาบวสวดพระสวดพระปริบตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเคดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกภัยทางพวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทรงโลกละทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายาบวชและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอานวยอภรรยากแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลทั้งิ่งพิรีพิณาโดยมูลอนนี้ที่สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศนิหารตลอดจนวัตถุงมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นท้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างขึ้นในอนาคตขอจุเปลีียงด้วยอนุภาพแห่งพระปริศละคมงคลในพระคาราต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทิญ